จำใส่กะโหลกพวกมึงเอาไว้ มึงมีหน้าที่เคารพกู แล้วทำให้พวกนั้นอ่ะมันเคารพกูด้วย ถ้ามึงทำไม่ได้ กูนี่แหละจะเอาพวกมึงไปอยู่ด้วยทีละคน <laughs> สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม เอฟ พงพิทักษ์ครับ และวันนี้นะครับเราก็อยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ สิบสามนาฬิกาตรงสลับกับหลอนสุดสัปดาห์แบบนี้กับกฏหรือว่า Rule of Horror นั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่ากฏหรือว่า Rule of Horror ในสัปดาห์ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยก็ยังเป็นคลิปที่มีกระแสตอบรับค่อนข้างดี แล้วก็เหมือนกับเป็นคลิปหลักประจำช่องของเราไปแล้วเนาะแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยขอแบบกฎแปลกๆมาเยอะมาก บางคนเนี่ยถึงกับส่งลิงก์ส่งอะไรมาให้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ไปดูแล้วก็ไปคัดเรื่องมาส่วนหนึ่งแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เนื้อเรื่องที่ทางบ้านส่งมาแต่ละอันนั้นจะมีอะไรน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนครับโดยหัวข้อในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเป็น Rule of Horror เกี่ยวกับคนที่เข้าปีหนึ่งหรือว่าเป็นนักศึกษาใหม่ที่มีความเกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยงกับกิจกรรมรับน้อง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังจะเข้าสู่เทศกาลนี้บอกเลยว่าคลิปกฎ Rule of Horror สัปดาห์นี้ต้องห้ามพลาดอย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันดีกว่าแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันรบกวนคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับเลื่อนเมาส์ไปกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยละกันนะครับอย่างน้อยนะฮะมันก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยมีแรงในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคถ้าพร้อมมาแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ผมยืนอยู่หน้าศาลเพียงตาที่ตั้งอยู่ใกล้กับตึกคณะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีนักศึกษาหน้าใหม่มานั่งตั้งแถวรออยู่ข้างหน้าผมเต็มไปหมดเลย ทุกคนเนี่ยก็ต่างรอให้พี่ระเบียบอย่างผมทำหน้าที่ของตัวเองให้จบๆไป ผมรู้ว่าพี่ระเบียบเนี่ยมันน่ารำคาญแค่ไหน แค่สำหรับน้องปีหนึ่งเนี่ยต้องมานั่งฟังคำบ่นต้องมานั่งโดนดูต้องมานั่งโดนตะคอกใส่ใครจะชอบถูกไหมครับ แต่แล้วไงอ่ะมันก็เป็นประเพณีที่ควรจะรักษาไว้ปะวะ เราทำกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น แค่นี้ถ้าคุณทำไม่ได้ แล้วคุณจะไปอยู่ในสังคมได้ยังไง ถึงจะต้องสร้างเรื่องนิดๆหน่อยๆ ถ้าเพื่อรักษากฎและประเพณีเอาไว้ ผมก็พร้อมที่จะทำมันครับ ตอนนี้ปีหนึ่งก็ทยอยเข้ามานั่งกันจนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมปั้นหน้าจริงจังมากขึ้น เพื่อสร้างบรรยากาศให้เข้มขรึมขึ้นมานิดหน่อย แล้วผมก็พูดว่า สวัสดีครับน้องๆ ทุกๆคนคงเห็นกฎระเบียบปีหนึ่งที่พี่ส่งไปในไลน์กันแล้วใช่ไหมครับ ผมกวาดสายตาไปรอบๆ มีน้องปีหนึ่งคนหนึ่งย้อมผมสีสันสดใสเฮ้ยคิดในใจนะไอเด็กเวนี่มันแหกกฎตั้งแต่วันแรกเลยเหรอฮึเดี๋ยวก็รู้กัน ทุกๆคนคงอยากจะทราบเหตุผลแล้วว่าทำไมพี่ถึงต้องตั้งกฎเอาไว้ใช่ไหม คือพี่จะย้ำอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะกฎพวกนี้ไม่ใช่แค่กฎที่ทำตามกันมาเพียงแค่เท่านั้นแต่มันมีเพื่อน้องๆทุกคนและอยากให้น้องๆทุกคนมีความสุขและปลอดภัยกันนะครับหลังจากที่ผมพูดเสร็จรุ่นน้องบางส่วนก็แสดงสีหน้าที่เบื่อหน่ายออกมาบางส่วนก็แสดงถึงความงุนงงอย่างชัดเจนว่าอะไรรักษาชีวิตเลยเหรอนี่แค่แบบรับน้องไม่ใช่เหรอหลังจากนั้นผมก็ผายมือไปที่ศาลเพียงตาที่ตั้งอยู่ข้างหน้าพร้อมกับพูดว่าน้องๆเห็นศาลตรงนี้ไหมครับพี่รู้นะครับว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นศาลนี้เลยใช่ไหมหลายๆคนก็พยักหน้าแต่หลายๆคนก็ไม่สนใจผมก็พูดต่อว่าที่ทุกคนเนี่ยไม่เห็นศาลนี้ก็เพราะว่าเรายังไม่เคยเป็นนักศึกษาของคณะนี้อย่างเต็มตัวดังนั้นเมื่อเข้ามาเป็นนักศึกษาของคณะเราอย่างเต็มตัวแล้วจึงต้องทำตามกฎเพื่อทำให้ท่านพอใจท่านเนี่ยจะคอยปกปักรักษาเราแล้วก็รุ่นน้องทุกคนจากอันตรายที่น้องๆหลายๆคนไม่เห็นและก็สิ่งต่างๆในมหาลัยพอผมพูดประโยคนี้เสร็จจู่ๆก็มีคนยกมือขึ้นมาเอ่อโทษนะครับรุ่นพี่อะไรคือสิ่งที่อันตรายที่เรามองไม่เห็นในมหาลัยเหรอครับส่วนผมก็เลยตอบกลับไปว่าดีแล้วครับน้องที่ถามขึ้นมาเพราะมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างที่น้องยังไม่รู้เอาเป็นว่าน้องๆเริ่มจากการไหว้ศาลก่อนเลยละกันหลังจากที่ผมตอบน้องคนนั้นเสร็จปุ๊บทุกคนก็เงียบในขณะที่เวลานี้เป็นช่วงเวลาเย็นๆเกือบค่ำแล้วตอนนี้บอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดูค่อนข้างแบบหวาดหวั่นแล้วก็ไฟจากเทียนเนี่ยก็โดนลมพัดทำให้แอบหลอนพอสมควรเลยครับหลังจากนั้นผมก็ทำการจุดธูปไหว้ศาลแล้วก็อธิบายกฎให้น้องๆฟังต่อเลยว่าวันนี้พี่จะพูดถึงรายละเอียดกฎต่างๆแล้วก็กฎระเบียบทั้งหมดให้น้องฟังที่พี่ตกลงว่าจะบอกน้องในวันนี้เพราะพี่ไม่อยากให้น้องกลัวโดยกฎที่นี่จะมีชื่อว่ากฎในการเป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่ถูกต้องกฎข้อที่หนึ่งแต่งกายให้ถูกระเบียบการแต่งกายให้ถูกระเบียบนั้นคอเสื้อจะต้องแต่งกายให้เหมือนกับในรูปที่คณะติดไว้บนบอร์ดเสมอเนื่องจากว่าท่านเนี่ยชอบเด็กที่เคารพสถานที่และการแต่งตัวที่เรียบร้อยเพื่อนร่วมรุ่นของพี่เนี่ยเคยขาหักจากการตกบันไดเพราะใส่กระโปรงสั้นมาเรียนเป็นครั้งที่สองปรากฏว่าพอไปสอบถามมาก็รู้ว่าเธอเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมีคนดึงข้อเท้าของเธอตอนที่เธอก้าวลงบันไดนี่เลยเป็นกฎข้อแรกที่น้องๆต้องพึงปฏิบัตินะครับกฎข้อที่สองห้อยป้ายชื่อไว้ตลอดเวลาที่อยู่ในคณะเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้จำชื่อน้องได้และสามารถคุ้มครองน้องได้ในเวลาที่น้องอยู่คณะตลอดปีหนึ่งยกเว้นลิฟต์ของคณะห้องน้ำและเวลาหลังสี่ทุ่มที่ท่านไม่สามารถช่วยอะไรน้องได้เลยข้อที่สามถ้าเจอคนที่อาวุโสกว่าต้องไหว้ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่อาจารย์หรือบุคลากรในคณะท่านชอบคนที่มีสัมมาคารวะและท่านจะลงโทษคนที่มือหนักด้วยการทำให้มือบวมไปหนึ่งอาทิตย์เลยกฎข้อที่สี่ห้ามขึ้นลิฟต์ของตึกคณะคนเดียวมีแค่ลุงยามที่รู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรอยู่แต่แกไม่เคยบอกใครเลยเคยมีเด็กปีหนึ่งขึ้นลิฟต์ไปคนเดียวหลายครั้งจะลองของหรือท้าทายก็ตามสุดท้ายแล้วทุกคนที่ออกมาจากลิฟต์ถ้าไม่กลายเป็นคนไม่สุงสิงกับใครก็จะลาออกจากคณะและมหาลัยนี้ทันทีเลยกฎข้อที่ห้าก่อนที่จะเข้าห้องเรียนให้เคาะประตูก่อนทุกครั้งรุ่นพี่ของเราหลายคนเนี่ยเป็นคนที่รักการเรียนเขามักจะเตรียมตัวมาก่อนน้องๆอยู่เสมอและด้วยมารยาทที่ดีน้องต้องเคาะประตูให้พวกเขารู้ว่าน้องจะเข้าไป ไม่เช่นนั้นน้องอาจจะได้เห็นภาพพวกรุ่นพี่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ได้ครับกฎข้อที่หกอย่าเข้าห้องน้ำบนตึกหลังห้าโมงเย็นเป็นอันขาดเพราะว่าในนั้นเนี่ยมีหลายอย่างกำลังรอน้องอยู่ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องในสุดที่ชอบเปิดปิดประตูเองกระจกที่สะท้อนสิ่งที่อยู่ในห้องน้ำซึ่งรวมไปถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยหรืออาจจะเป็นอีกเรื่องนึงก็คือก๊อกน้ำที่ไหลเป็นเลือดนั่นเองกฎข้อที่เจ็ดอย่าอยู่ในตึกคณะหลังสี่ทุ่มถ้าน้องเผลออยู่เกินเวลาให้น้องเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องใดห้องหนึ่งที่ใกล้ที่สุดยกเว้นห้องน้ำอยู่ในนั้นจนกว่าจะได้ยินเสียงลุงยามเนี่ยขึ้นมาตรวจและอย่าเปิดประตูเป็นอันขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยามเนี่ยจะขึ้นมาตรวจแค่ตอนหกโมงเช้าเท่านั้นเพราะเขามั่นใจว่าของที่โจรขโมยได้ไปมันไม่คุ้มค่ากับการเป็นบ้าไปตลอดชีวิตหรอกและกฎข้อสุดท้ายพึงระวังไว้ที่สุดนั่นก็คือถ้าน้องอายุไม่ถึงยี่สิบอย่าเข้าร้านเหล้าหลังมอที่อยู่ตรงทางสามแพร่งเป็นอันขาดการที่ไปร้านนั้นมันมีอะไรน่ากลัวกว่าการที่โดนตำรวจจับอีกครับและนี่ก็คือกฎทั้งหมดที่น้องๆทุกคนจะต้องจำเอาไว้และท่องให้ขึ้นใจว่าห้ามลืมทำเป็นอันขาดนะครับน้องๆหลังจากที่ผมพูดเสร็จจู่ๆน้องคนเดิมครับก็ได้ยกมือขึ้นมาถามผมอีกว่ารุ่นพี่ครับตลอดปีหนึ่งเลยเหรอครับแล้วหลังจากนั้นพวกเราจะทำอะไรก็ได้ตามสบายใช่ไหมผมที่กำลังจะตอบรุ่นน้องที่สงสัยอย่างมีมารยาทคนนี้จู่ๆไอ้รุ่นน้องหัวสีทองที่สีแปลกคนอื่นเนี่ยก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ชี้หน้าผมพร้อมกับพูดกับผมว่าเฮ้ยตลกแล้วพี่อย่าเอาเรื่องผีมาขู่กันเลยขอโทษนะครับปัญญาอ่อนแค่นั้นแหละครับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกสตันไปเลยว่าเฮ้ยมาวันแรกมึงก็ผิดกฎระเบียบแล้วมึงยังจะมาเปรี้ยวขนาดนี้เลยเหรอและยังไม่ทันที่ผมกำลังจะพูดอะไรกลับไปไอ้หัวส้มน้องคนนี้มันก็สวนต่อผมมาอีกว่านึกว่าแม่งจะมีเหตุผลอะไรที่ดีกว่านี้เอากลับไปหลอกเด็กที่บ้านเถอะปัญญาอ่อนเว้ยหลังจากนั้นเด็กคนนี้ก็เดินออกจากที่ทันทีแม้ว่ารุ่นพี่บางคนจะพยายามปรามแล้วแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับแล้วพอมีคนหนึ่งลุกก็มีอีกหลายคนที่ไม่เห็นด้วยลุกตามเขาไปติดๆเรื่อยๆจำนวนเยอะพอสมควรเลยแต่ก็ยังมีบางส่วนครับที่นั่งต่อไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับสถานการณ์อยู่ตรงหน้าดีเอาเป็นว่างั้นผมขอพูดอย่างนี้เลยแล้วกันถ้าใครไม่สะดวกที่จะเข้ากิจกรรมต่อตามสบายเลยนะครับส่วนใครที่อยู่ที่นี่เดี๋ยวพี่จะโฟลว์ไปกิจกรรมต่อไปเลยแล้วกันใครไม่โอเคเชิญครับหลังจากนั้นรุ่นน้องอีกส่วนหนึ่งก็เดินจากไปและเหลือเพียงแค่กลุ่มน้อยๆเพียงเท่านั้นเองครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายแต่เราก็ต้องทำพิธีต่อไปเพราะนี่คือพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นประเพณีที่เราไม่สามารถหยุดได้ซึ่งหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้แยกตัวกันไปส่วนหนึ่งแล้วรุ่นพี่ก็พาน้องๆที่เหลือเนี่ยทยอยกันลุกไปทำกิจกรรมต่อไปปฏิกิริยาของน้องส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เชื่อสิ่งที่ผมบอกไปนะผมได้แต่เก็บความไม่พอใจนั้นเพราะไม่อยากให้เสียบรรยากาศคิดเอาไว้อยู่แล้วว่ามันคงจะต้องลงเอยแบบนี้แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวปีผมนะเอาเถอะจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกที่มันไม่เชื่อก็เรื่องของมันผมไม่สนใจแล้วเพราะหลังจากที่กิจกรรมรับน้องผ่านพ้นไปเท่าที่ผมเห็นก็มีปีหนึ่งทำตามกฎบ้างไม่ทำตามกฎบ้างซึ่งทำให้ผมค่อนข้างหัวเสียเลยครับแล้วจนวันหนึ่งหลังจากที่ผมเนี่ยออกมาจากห้องเรียนก็มีเสียงเอะอะเกิดขึ้นที่บันไดครับผมที่ได้ยินเสียงเอะอะก็รีบมาที่ตรงบันไดผมมองลงไปจากหัวบันไดเห็นไอ้รุ่นน้องหัวทองตัวจี๊ดวันนั้นเนี่ยเอามือกุมแผลที่เลือดทะลักออกมาจากขาอยู่ตรงบันได สภาพของเราในวันนี้ดูไม่ได้เลยเออมีอะไรกันหรือเปล่าครับน้องๆเออพี่เพื่อนหนูอ่ะมันเดินอยู่ดีๆก็ตกบันไดเฉยเลยค่ะตอนที่หนูเห็นคือหนูคิดว่ามันไม่ได้สะดุดนะแต่มันเหมือนกับมีใครผลักมันลงไปเลยค่ะเธอพูดด้วยความตกใจเหมือนกับไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคือสิ่งที่เหนือธรรมชาติหรือเปล่าและมันควรจะเป็นสิ่งที่ควรบอกผมหรือไม่ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยผมพูดตรงๆผมก็นึกสมน้ำหน้าของมันนะว่าไอเด็กเปรตเนี่ยมันไม่เชื่อฟังพี่ตั้งแต่แรกก็สมควรแล้วปรากฏว่าเหตุการณ์นี้พอจบลงไปเพื่อนของผมเนี่ยมันก็พาไอเด็กเปรตคนนี้ไปเย็บแผลที่โรงพยาบาลในหมู่ไทยมุงก็มีคนพูดถึงเรื่องของกฏอยู่บ้างแต่ก็เห็นใครหลายๆคนส่วนใหญ่เนี่ยเห็นไปทางที่ว่ามันก็แค่เรื่องแต่งแล้วก็เรื่องบังเอิญเท่านั้นถึงอย่างนั้นเรื่องผีสางก็แพร่สะพัดไปที่หมู่ปีหนึ่งอย่างรวดเร็วทั้งเด็กที่ถูกผีในห้องน้ำหลอกจนหมดสติเด็กปีหนึ่งที่ลองของบนตึกคณะหลังสี่ทุ่มนั่งจับไข้หัวโกรนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกับน้องคนหนึ่งที่ลาออกไปโดยไร้สาเหตุทำให้หลังจากนั้นมาก็มีใครหลายคนเริ่มปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดขึ้นแล้วแม้ว่าผลของมันจะดูเป็นที่น่าพอใจสำหรับพี่ระเบียบอย่างผมแต่เพื่อนของผมไม่ค่อยพอใจกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่หลายคนมองผมด้วยสายตาแปลกๆบางคนก็พูดใส่ผมว่าเล่นของบ้างทำคุณไสยบ้างผมจึงถูกเรียกตัวไปคุยที่ห้องสโมครับหลังจากที่ผมเนี่ยถูกลากเข้าไปคุยนั้นไอประธานบ้าเลือดก็ถามผมทันทีเลยว่าไหนมึงบอกว่าแม่งจริงแค่เรื่องเล่าไม่ใช่เหรอวะแล้วเรื่องอื่นมันคืออะไรผมก็สวนกลับไปเลยครับว่าเออดิกูก็งงเหมือนกันเว้ยกูแต่งเรื่องขึ้นมาทั้งหมดแต่เรื่องร้านเหล้าเป็นเรื่องจริงแค่นั้นเว้ยผมตอบมันไปอย่างนั้นครับผมไม่รู้เลยว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงแค่เรื่องแต่งผีในคณะทำให้น้องทำตามกฎหมาตัวไหนมันจะคิดว่ามันจะส่งผลขนาดนี้วะเพราะมึงคนเดียวเลยไอ้เหี้ยกูไม่น่าซื้อไอเดียนี้มึงเลยแล้วเราเอาไงกันต่ออะประธานสโมสวนกลับมาใส่ตัวผมแล้วก็คนที่อยู่ในห้องสโมทั้งหมดหลังจากนั้นก็มีเพื่อนคนหนึ่งในห้องสโมเนี่ยสวนกลับมาว่ากูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าเรื่องอย่างเงี้ยอย่าเอามาเล่นมึงไม่เคยฟังกูเลยหัวหน้าฝ่ายพิธีการชี้หน้าด่าผมแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นบรรยากาศเต็มไปด้วยความเดือดดาลผมก้มหน้าเงียบทุกคนรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเกินกว่าที่พวกเราจะคุมไหวตอนนี้พวกเราทำผิดพลาดครั้งใหญ่เราควรจะเชื่อคำเตือนของมันแต่แรกไม่รู้เหมือนกันว่าผมควรต้องทำยังไงต่อหรือว่าสิ่งที่ผมทำไปแล้วแล้วก็พูดไปแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่จริงแต่แรกหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าใช่เพราะตั้งแต่มีคณะมาเราไม่เคยได้ยินเรื่องผีในคณะเลยแม้แต่ครั้งเดียวทุกคนเงียบสักแป๊บหนึ่งไอ้ประธานสโมก็ตีความโยนความผิดมาให้ผมก็มึงอ่ะคือตนค้นคิดมึงต้องรับผิดชอบไอ้สัตว์ผมเนี่ยตัวสั่นด้วยความโกรธพอมีปัญหาพวกมึงก็โยนมาให้กูหมดเลยให้กูรับผิดชอบเองทั้งหมดทั้งที่ตอนคุยกันพวกมึงก็พากันเห็นดีเห็นงามไปหมดผมเนี่ยกวาดสายตาไปทั่วห้องสโมและพยายามจะยั้งตัวเองไม่ให้กระโดดไปซัดหน้าแม่งแล้วจู่ๆนะตอนนั้นผมก็มองผ่านกองพู่กันที่เราใช้ทาสีสารเพียงตากับอุปกรณ์ช่างสองสามอย่างจนเจอกับสิ่งที่ผมต้องการเออกูนี่แหละกูเองเดี๋ยวกูจะจบเรื่องเหี้ยนี่เองผมคว้าค้อนที่วางเอาไว้ท่ามกลางกองระเกะระกะในห้องสโมและผลาออกด้วยความฉุนเฉียวมีเพื่อน สามสี่ คนที่ตามผมมาติดๆท่ามกลางลมที่พัดแรงและฝนที่เริ่มลงเม็ดผมวิ่งไปยังศาลเพียงตาที่เราสร้างขึ้นมาเพียงแค่แกล้งน้องเท่านั้นบรรยากาศรอบตัวเพิ่มความขลังให้กับมันเป็นอย่างมากทั้งที่สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา มันเป็นแค่เศษไม้โง่ๆที่เราเอามาต่อเล่นๆแค่นั้นเองแรงโทสะทำให้ผมไม่สนเลยว่าตอนนี้กำลังจะทำอะไรอยู่ผมวิ่งผ่าฝนจนมายืนประจันหน้ากับไอ้ศาลห่านี่ถ้ากูเป็นคนที่เริ่มเรื่องทั้งหมดงั้นกูจะจบเรื่องนี้ด้วยมือกูเองหลังจากนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งวิ่งตามมาแล้วก็มายั้งมือผมพร้อมกับถามว่ามึงจะทำอะไรเนี่ยผมก็หันไปสวนว่าก็กูจะทุบศาลไงมึงรู้จักหมอปลาเปล่าพัวมีอะไรบางอย่างตบหัวผมครับปรากฏว่าสิ่งที่ผมเห็นนะตรงหน้าก็คือมือที่หุ้มไปด้วยหนังแห้งติดกระดูกสีดำมาเมื่อมกำอยู่ที่ข้อมือผมผมตกใจเป็นอย่างมากจึงสะบัดข้อมือให้หลุดจากมือหานั่นจนตัวหงายหลังล้มลงไปเสียงหวีดร้องของเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังก็ทำให้ผมรู้ว่านี่ไม่ใช่ความฝันทันใดนั้นเองมืออีกข้างก็โผล่มาคราวนี้เป็นมือทั้งสองข้างยึดเสาหน้าศาลก่อนที่จะดึงตัวเองออกมาอย่างช้าๆและเผยเห็นใบหน้าที่มีแต่หนังหุ้มกระดูกพร้อมกับลูกตาสีขาวเครื่องหน้าของมันเนี่ยเหมือนกับศพที่เน่าเปื่อยมาเป็นเวลานานแทบจะไม่เหลือเค้าโครงของความเป็นมนุษย์อยู่เลยเมื่อตัวของมันเองพยายามจะดันอวัยวะต่างๆให้ผ่านศาลออกมาก็จะมีเสียงกระดูกดังลั่นกรอบกรอบแกรบแกรบและเสียงนั้นก็เสียดแทงลึกเข้าไปในจิตใจของกลุ่มนักศึกษาเพื่อนผู้หญิงที่ตามมาก็สลบกันไปหมดแล้วคนอื่นๆได้แต่ยืนเบิกตาโพงคิดไม่ถึงว่าจะได้เห็นภาพอะไรแบบนี้กับตาตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้และหลังจากที่มันออกมามันก็ตรงดิ่งมาที่ผมที่กองที่พื้นผมได้สัมผัสถึงกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยมาหลังจากนั้นก็มีคำพูดเสียงทุ้มๆว่าขอบใจมากที่ตั้งศาลให้กูมันพูดด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัวและขนลุกทำให้ผมรู้สึกว่านี่คือเสียงจากนรกเลยก็ว่าได้อยากให้กูมีที่อยู่มากไม่ใช่เหรอนี่ไงกูก็อยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> แต่บางคนเนี่ยมันยังไม่เคารพกูเหมือนมึงไงหลังจากนั้นมันก็กระชากคอผมให้ลุกขึ้นมายืนแล้วก็เหวี่ยงผมไปกระแทกกับต้นไม้ใกล้ๆแล้วก็พูดใส่ผมอีกว่าจำใส่กะโหลกพวกมึงเอาไว้มึงมีหน้าที่เคารพกูแล้วทำให้พวกนั้นอ่ะมันเคารพกูด้วยถ้ามึงไม่ทำคงจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันตวาดใส่อย่างดังลั่นแรงเหวี่ยงทำให้ผมเนี่ยจุกจนลุกไม่ขึ้นผมอยากจะขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อนก่อนที่สติผมจะหลุดไปนั้นมันก็พูดประโยคสุดท้ายที่ทำให้พวกผมเนี่ยต้องผวาเลยก็คือถ้ามึงทำไม่ได้กูนี่แหละจะเอาพวกมึงไปอยู่ด้วยทีละคน <laughs> และเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ หุยคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะที่ผมรู้สึกว่ากฎเนี่ยมันแปลกนะคือโดยปกติแล้วว่า pattern ของเรื่องกฎที่ผมเคยอ่านเคยเล่ามาเนี่ยก็คือจะแบบว่าพูดถึงเรื่องกฎแล้วก็เจอเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันยังไม่ทันเจอเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้เลยอะแต่ก็คือแบบโผล่มาอย่างนี้แล้วอะเออแต่จริงๆมันก็บอกว่าไม่เจอเหตุการณ์มันก็ไม่ได้คือเขาก็บอกว่าเออมีคนเจอเหตุการณ์แล้วแต่แบบอาจจะสรุปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้แอบเสียดายนะคือถ้าเกิดสมมติว่าแบบขยี้เรื่องการแบบเจอเหตุการณ์อะไรเงี้ยมากขึ้นหน่อยผมว่าเรื่องนี้จะ perfect มากเลยแต่ถามว่าอ่านโดยรวมมาแล้วถามว่าเดือดไหมผมว่าเดือดและน่ากลัวพอสมควรเลยครับส่วนตัว ให้สักแปดเต็มสิบแล้วกันครับผม เอาเป็นว่าใครที่อยู่ปีหนึ่งนะ ฟังแล้วก็ระวังตัวไว้ด้วยนะครับ อันนี้หยอกเล่นนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วย และเจอกันสัปดาห์หน้า จะเป็นกฎเรื่องอะไร จะเป็นหัวข้อเรื่องอะไร รอติดตามแล้วกันนะครับ วันนี้ผมเป็นผู้ทักต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ปุ๊บ